สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองค่ะเพื่อนๆวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยอะเพื่อนๆตั้งแต่บ่ายโมงยันเกือบเกือบสามโมงเย็นสภาพเปียกหมดเลยเพื่อนๆจ๋าหลังคาก็รั่วเหมือนเดิมวันนี้มาทานข้าวกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าเขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อนๆข้าวไก่อะไรไก่ทอดอะเขาเรียกว่าไม่ใช่ไก่ทอดไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างปรุงรสเพื่อนๆกับหมูย่างปรุงรสราดข้าวแม่ขอพูดแบบนี้นะพูดไม่ถูกเหมือนกันลืมถามเขานี่กินกับน้ำจิ้มแจ่วเพื่อนๆราดไปเลยนะข้าวไก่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 ย่างอ่ะเพื่อนๆไก่ย่างแต่เขาเอาไก่เนี่ยไปปรุงรสไปปรุงรสอบเนี่ยเพื่อนๆเอาง่ายๆข้าวไก่อบหมูอบย่างแล้วกันเพื่อนๆฉ่ำๆแม่พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยเพื่อนๆจ๋านี่จ้าข้าวไก่ปรุงรสจ้าเพื่อนๆจ๋ากินกับข้าวราดข้าวน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเผ็ดๆเด้อกินกันจวดจ้าดฟาดบึ้มกันจ้ะหมูเขาก็จะแทรกมานิดๆนะเพื่อนๆจ๋าเขาทำเป็นแบบกล่องกล่องละสี่สิบบาทเพื่อนๆนี่อืมน้ำจิ้มแจ่วเคยกินไปแล้วครั้งนึงอร่อยแต่ไม่ได้ลงคลิปเพื่อนๆติดใจอืมน้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยมากแล้วหมูอ่ะวันนี้เป็นทูอินวันนะหมูกับไก่อ๋อนึกออกแล้วเพื่อนๆข้าวหน้าหมูไก่อบน้ำจิ้มแจ่วเออข้าวหน้าหมูหน้าไก่อบน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากแตงกวาเพื่อนๆจ๋าดูคลิปแม่เยอะๆนะคะข้าวหน้าหมูหน้าไก่อบน้ำจิ้มแจ่ว ทูอินวันจ้ะวันนี้มีทั้งหมูทั้งไก่นะคะอืมอร่อยนุ่มละมุนน้ำจิ้มแซ่บไก่เขาก็ปรุงรสถึงเครื่องอร่อยมาก อืม อร่อย อืม ข้าวไก่อบหมูอบปรุงรสน้ำจิ้มแจ่วเพื่อนๆราดข้าว อืม อร่อย อืม น่ากินมากเพื่อนๆอร่อยอ่ะแซ่บ อืม หมูแทรกมันจะอร่อยเพื่อนๆส่วนไก่ก็อร่อยนุ่ม อืม อร่อยด้วยหิวด้วย มื้อกลางวันค่ะ อีกสิบห้านาทีสามโมง เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆดูคลิปแม่เยอะๆนะ แม่อยากมีรายได้ ส่งลูกเรียนหนังสือเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีได้ที่เช่าก็จะขายยำด้วยเพื่อนๆจ๋า อร่อย เพื่อนๆดูไก่เฮ้ย น่ากินมาก คือถ้าไม่ราดน้ำจิ้มก็อร่อยนะราดน้ำจิ้มก็ยิ่งอร่อยเพราะว่า น้ำที่เขาหมักแล้วมาอบมามาอบอ่ะ มาปิ้งอบอ่ะ อร่อยมาก เขาทำไปขายไปหน้าร้านเพื่อนๆ อร่อย กินกับแตง แม่เริ่มอ้วนแล้วเพื่อนๆน้ำหนักขึ้นมาโล ห้าสิบห้า ปกติห้าสิบสี่ แล้วแม่เป็นคนที่โตเตี้ยเลยจะดูตันๆอร่อยเพื่อนๆจ๋า สี่สิบบาทชั่วโมงนี้อะไรอร่อยประหยัดกินได้กินไปก่อนเนาะ แม่เป็นคนกินไม่แพงใช้ของไม่แพงนะเพื่อนๆ แต่นานๆทีก็กินหลักพันก็มีบ้างนะแต่ไม่บ่อย เงินทองหายากจ้ะ ผ่อนบ้านปีนี้พอขึ้นปีนี้เริ่มแพงแล้วคุณพ่อบอกเดือนละแปดพัน ปีที่แล้วยังผ่อนเดือนละหกพันอยู่ปีนี้เจ็ดแปดพันคยศ กู้ได้ล้านห้า บ้านมือสอง แต่ราคาบ้านสองล้านกว่า อาจจะบวกกับอายุมากแล้ว แล้วก็ เขาคำนวณแล้วเราได้แค่นี้เรามีหนี้สินอื่นด้วยไง ขอใช้มือเลยแล้วกันจะหมดละ อืม อร่อย อันดากินนมหรือยังอ่ะลูก อืม กินลูกจะได้แข็งแรง อืมอันนี้เป็นกระดูก อืม อร่อยมากค่ะ อิ่มด้วย ข้าวไก่อบหมูอบน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆค่ะเพื่อนๆมื้อกลางวันของแม่วันนี้ อิ่มอร่อยไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูคลิปแม่แหม่มเยอะๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นกำลังใจให้แม่ก้าวไปข้างหน้านะคะ จะได้มีเงินไว้ดูแลลูกนะคะ เพื่อนๆจ๋าไว้สนับสนุนให้ลูกสาวเรียนหนังสือ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า